ร่วมกลับบ้านโดย AIS 4G Advanced
กลับบ้านเรารักรออยู่วันนี้นะครับพามาม่วนคักม่วนหลาย <laughs> อยู่กันที่จังหวัดขอนแก่นครับกับซุปตาหล่อมาดเข้มเวียร์-ศุกลวัฒน์ที่อาสาเป็นเจ้าถิ่น พาเที่ยวแบบสไตล์เวียร์เลยนะฮะ ซึ่งเจ้าตัวบอกเลยว่าแต่ละสถานที่ที่วันนี้คัดมาเนี่ยโอ้โห ที่เด็ดเจ็ดย่านน้ำจริงๆ ไม่ได้โม้นะครับ เริ่มต้นกันที่นี่เลยนะครับ บึงแก่นนคร แลนด์มาร์คที่ทุกเพศทุกวัยทุกสมัยก็ต้องมา โดยเฉพาะหนุ่มเวียร์นั้นมีประวัติโชกโชนกันที่นี่เยอะเลยทีเดียวนะครับ ว่าแต่เขามาทำอะไรก็ไปฟังคำถามจากตั๊กบริบูรณ์กันเลย <laughs>
ต้องขอถามกันเลยนะ
ครับผม
ถามข้อนี้ต้องบอกเลยนะว่าถูกใจแฟนคลับพี่เวียร์แน่ๆเลย
ครับ
นะฮะคุณพาเด็กๆมาพอดรักที่นี่ เด็ก
คุณเดี๋ยว
เด็กคำนี้น่ากลัวมากเลย
ตั๊กบริบูรณ์อย่าเอาเรื่องของตัวเองมาพูดแบบนี้ไอ้คำนั้นน่ะใช้กับพี่คนเดียว อย่าใช้กับเขาพอดรักนะจ๊ะเอางี้ใช้คำนี้หนูพูดบ้างรอหนูนะ
ได้
พี่เวียเนี่ยพาสาวๆมาเดินเล่น
ครับ
ที่นี่บ่อยๆ ใช่หรือไม่คะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
เดี๋ยวเอาจริงนี่ตอบเลยเหรอ
ที่เนี่ยอากาศมันดีช่วงเย็นเนี่ยร่มรื่นแล้วก็มันเป็นที่ที่แบบเหมือนหนุ่มสาวก็จะมาเดินคุยกันเป็นที่นัดกันเพราะมันเป็นที่โล่งแจ้งดูไม่
เป็นที่รับตา
เปิดเผย
ต้องมาเดินเล่นต้องมาเอาจำนวนเลยเหรอคะ
พี่จะเอาจำนวนพี่จะเอาให้ได้
พามากี่คน
คนสองคน คนสองคน คนสองคน
ถ้าเกิดจะคุยกันเรื่องนี้รบกวนถอดแว่นตาดำออกเลยครับ
ถึงกับให้ถอดแว่นตาเพื่อจับพิรุธกันเลยทีเดียว <laughs> งานนี้หนุ่มซุปตาโดนหนักแน่ๆครับมาถึงถิ่นแบบนี้จะให้เจ้าตัวเล่าเองเกรงว่าจะไม่หนุกหนาน งานนี้เราขอเบิกตัวพยานมาช่วยแชร์กันดีกว่าหล่อนักใช่ไหม
ถามเลยดีกว่า <laughs> ว่าพี่เวียเนี่ยเห็นเขาบอกว่าฮอตมากตั้งแต่สมัยประถมอันนี้จริงไหมคะ
อันนี้ confirm นะครับว่าเขาฮอตตั้งแต่เรียนประถมแล้วครับ เด็กๆเขาจะเป็นคนที่ฮอตมากรุ่นพี่ก็จะกรี๊ดว่าน้องเวียร์น้องเวียร์น้องเวียร์
เหนื่อยเหมือนกันนะเป็นผมเนี่ยเหนื่อยเหมือนกันนะเป็นผมเนี่ยตอนนั้นอ่ะ
เดี๋ยว
พระเอกมาก
แต่ละคนโอ้โห ดู
หล่อมาก
แล้วที่เด็ดสุดคือตอนนั้นพวกเราได้ตั้งวงดนตรีขึ้นมาคือ SMD Band นี่ครับผมนักร้องนำของวงครับ
นักร้องนำเหรอ
แน่นอนครับฝีมือบอกเลยว่าด้อยกับวงอื่นเยอะมาก
ค่ะ
แต่มีคนนี้ไม่แชมป์ก็รองแชมป์อะครับขอแค่เขาร้องนำจะร้องผิดร้องถูกกรรมการเอาคะแนนไปเลย
เขาบอกว่าเวลามาขอนแก่นทีเนี่ยช่วงสงกรานต์ก็จะเป็นช่วงที่ทุกคนจะต้องแบบไปที่ถนนข้าวเหนียวใช่ไหมเขาบอกว่ามีอยู่ปีหนึ่งมันเป็นเหตุทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทมาจากความหล่อ
พี่เวียก็หล่อเนาะมีแบบ น่าจะเป็นแฟนของใครสักคนหนึ่งก็พี่เวียขอปะแป้งหน่อยค่ะมาปะแป้งจังหวะที่ปะแป้งเนี่ยแฟนเขาอาจจะแบบหมั่น
เห็นพอดี
หรือหิวอยู่ดีๆเขาก็เดินเข้ามาแล้วก็
ขิว
มาปะแป้งด้วย
เอาใหม่ดิ
เดี๋ยวนี้นะเพื่อน
รู้จักขิวไหม
ขิวคืออะไรครับคุณผู้ชมเดี๋ยว
เหรอ
ขิว
ขิว
ขิวแปลว่า
คือว่า
หมั่นไส้
เล็กอะไรอย่างเงี้ย
ขอเป็นศัพท์กรุงเทพจะได้ไหมครับ มันแปลกันยากครับผมขิวมาแล้ว
ขิวหมั่นไส้อะ
หมั่นไส้กัน
อะไรยังไง
ผู้ชายก็มาด้วยเราก็นึกว่าเขาจะเข้ามาปะแป้งเหมือนกันปรากฏว่าเขามาเป็นกำปั้น
พี่เวียโดนต่อยเหรอพี่เวียโดนต่อยเหรอ
เวีย
ใช่ฮะ
โดนเลยตอนนั้น
แล้วคุณไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะ
ยังไม่เล่นละคร
ตอนนั้นเป็นแบบสมัยวัยรุ่น
เรียนมัธยมเลย
ก่อนเข้าวงการบันเทิง
ก่อนเข้าฮะ
แล้วยังไง
หน่อยสนับมือด้วยนะ
ว้าย
ซัดเข้าเปี้ยงแบบจมูกหัก เลือดไหลแล้วแบบเนี่ยไปพักตัวอยู่ที่บ้านเขา
เรื่องผู้หญิงต้องบอกเลยนะว่า ถึงไหนถึงกันนะเราเนี่ย
งานนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่มาร่วมแชร์วีรกรรมเด็ดของซุปตาให้ฟังนะครับซึ่งเวียบอกเลยว่าเพื่อนๆกลุ่มนี้เนี่ยรักกันมากนะครับเพื่อนที่ทำให้เวียนั้นเป็นเวียคนเดิมเพื่อนที่ไม่ว่าเราจะโด่งดังขนาดไหนใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่เพื่อนนี่แหละครับจะอยู่ข้างๆเสมอและคบกันมา 20 ปีแล้วนะครับแล้วก็จะคบกันอย่างเงี้ยตลอดไปน่ารักฝุดๆไปเลยนะครับ
ครับ
อีกหนึ่งที่ที่เราต้องมาเวลามาที่บึงแก่นนครก็คือ
เสด็จย่าสองนางเขาเชื่อว่าให้มาขอเรื่องความรัก จริงๆเป็นเรื่องความรักของพี่น้องครับ
ค่ะ
ถือเป็นความโชคดีจริงๆนะครับมาคราวนี้ได้ฤกษ์งามยามดีมีโอกาสได้เปลี่ยนชุดให้ย่าเล็กและย่าใหญ่ขนาดเจ้าถิ่นอย่างเวียเองเนี่ยก็ยังไม่เคยทำมาก่อนนะครับเอาอธิษฐานกันเลยทีเดียว
วันนี้ทางรายการเราโชคดีมาก
จ้า
เราจะได้เปลี่ยน
ผ้าสบาย
ใช่ครับให้กับ เสด็จแม่ใช่ครับให้กับย่าสองนางนี้เป็นย่าองค์เล็ก
อ๋อเป็น
องค์เล็กเดี๋ยวพี่ถือไว้ก่อน
นะแล้วก็
องค์เล็กนี่คือแม่อยู่นั่งอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนนี้เป็น
องค์เล็กข้างบน
ย่าใหญ่ย่าใหญ่
ข้างล่าง
ย่าใหญ่อยู่ข้างล่าง
ช่วยกันเนาะ
ได้
ช่วยกันโอ้
รถเมย์ลูกหนูมาก็ดีแล้วเพราะว่า หนูนั้นยังขาดคู่ แล้วก็ในเรื่องของความรัก ดีแล้ววันนี้ขอเสด็จย่าเลยว่าใครที่เข้ามาเล่นๆอย่าได้มานะย่าปัดให้ไปให้หมดแต่ใครที่จริงจังขอให้รถเมย์ได้พบเจอเพราะว่าอายุปูนนี้แล้ว
ครับนี่ปกตินะฮะ
อะไรนะ
มาทุกครั้งไม่มีโอกาสได้ทำแบบนี้นะครับนี่ถือว่า เป็นโอกาสที่ดีมากเป็นสิริมงคลมากเลยครับมีโอกาสได้เปลี่ยนสบาย ให้กับย่าใหญ่นะครับ โอ้ ครับยังไงเนาะคราวนี้
สาธุพี่เวียยังไงเนี่ยเราอะ
ครับผมก็นี่แหละฮะคิดว่าวันนี้แหละครับ
จะได้แต่งแล้วใช่ไหมคะ
ผลดีแล้วล่ะฮะอย่าให้สาวๆ
อย่าให้เขาเทผม
จริงๆแล้วสบายเนี่ยจะเปลี่ยนช่วงเวลาไหนอะครับ
สงกรานต์ค่ะอ๋อสงกรานต์
อุ้ยสาธุนี่เรามาโชคดีจริงๆขอบพระคุณมากนะขอบคุณนะครับ คุณผู้ชมสังเกตไหมครับว่าดูสองคนเนี่ยจริงจังมากเลยนะทั้งคู่เลยนะครับ
ก็พี่ผ่านจุดนั้นกันมาหมดแล้วอ่ะ
สวยอ่ะรถเมย์
ขอบคุณค่ะพี่
หมายถึงคุณย่าอย่าย่าเล็กหมายถึงคุณย่าอย่าย่าเล็ก
แหมคุณผู้ชมน่าเอ็นดูจริง ๆ เลยนะครับ <laughs> ตั้งใจทำกันอย่างจริงจัง งานนี้ทั้งพี่เวียร์และก็น้องรถเมย์เนี่ยบอกเลยนะครับ คราวนี้ไม่พลาดอย่างแน่นอน ช่วงหน้าเรามีศึกประชันตำส้มตำที่ทั้งลีลาและรสชาติบอกได้เลยว่าแซ่บแน่ๆ <laughs>
กลับบ้านเรารักรออยู่